อัปเดต WPM KD330X ปี 2024 ครับผม ดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมนะฮะ สำหรับใครที่ซื้อกับโอกะก็จะมีโปรเรียนด้วยนะครับ ก็มาสอบถามได้ที่ Line @okaoka นะครับผม @okaoka นั่นเอง ซื้อเครื่องคุณควรจะเรียน เพราะว่ามันจะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ มั่วเองอ่ะ มีเป็นปีบอกเลย จัดไป นี่ครับ ดูนะครับผม คู่มือครับเรียบร้อย ภาษาอังกฤษมีครบนะฮะ ภาษาไทยยังไม่มี นี่ครับ โอ้โหเฮ้ ตัวนี้มีด้ามชงนะครับ ตอนนี้มีด้ามแปรงแล้วสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ นี่ก็มี spout เดี่ยว spout คู่ เอาไว้ทำกาแฟเย็นกาแฟร้อน แล้วก็มีหัว steam เพิ่มมาให้ด้วยนะฮะนี่มี2รู เหมือนเดิมเลยนะฮะบาสเกตมี 18 กรัม แล้วก็มี แบบ1ช็อตนะครับ tamper มีให้ เปิดเลยนะครับผม มาปุยซี่ช่วยพี่หน่อยหนักนะมาอัปเดตหน่อย แนะนำว่าเปลี่ยนไปผ่าที่ตูดมาสั้นมาเข้ามานะครับผมจัดมา เยี่ยงก่อน นี่ครับผ่าที่ตูดได้เลยนะ เพราะอะไรเราจะได้ดึงกล่องจากด้านบนมาของจากด้านบนก็จะโฟมจะได้ไม่แตกนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันล็อกเอาไว้อยู่ เดี๋ยวเอามือช้อนไว้นะเอาเปิดไว้ อย่างนี้เลย เอาละครับวางอย่างนี้เลย แล้วก็ระวังอย่างนี้ปึ๊บตู้ก็ต้มแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ โอ้โหเฮ้คนฉลาดก็ทำกัน <laughs> เอาไปดึงมาโฟมจะได้ไม่แตก เพราะถ้าเราดึงขึ้นมาก็แกลกเลยนะฮะ เรียบร้อยมาดูกันนี้โอ้โหอัปเดต เรียบร้อย 1 2 3มาดูกันมาดูด้วยกัน หัว steam เขามีให้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัวนั้นก็เป็นตัวเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวการล้าง steam อะไรครูจะสอนอีกทีหนึ่งตัวนี้เขามี3รูกับ2รูอันนี้แล้วแต่ความถนัดแหละ เรื่อง steam นะฮะ เรียน basic บาริสต้ามายัง เรียนแล้ว
ยัง
นั่นแหละรีบมาเรียนอย่ามั่ว <laughs> เดี๋ยวลูกค้าหาย เรียบร้อยถาดนะครับผมตัวนี้ทำไมถึงเหมาะกับ home use ที่แบบซีเรียสใส่ซนก็คือมันสามารถเล่น pressure profile ได้ แล้วเราก็สามารถ save ไว้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่น pressure มืออิสระได้ด้วยไม่ใช่ตรงนี้นะกดตรงนี้ครับเหมือนเกมขึ้นลงได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบาร์มันก็จะขึ้นตัวนี้เป็น gear pump แล้วแต่เป็น gear pump แบบเล็กๆอ่ะ แนะนำว่าถ้าเป็น home use แล้วอยากเอามาขายอ่ะขายได้ทำได้แหละ แต่ว่ามันจะต่อเนื่องได้ไม่ได้เยอะเหมือนเครื่องใหญ่ เพราะว่าตัวทั้งปั๊มทั้งอะไรมันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะมันคือ home use ที่เราพอทำขายได้สำหรับคนที่จะทำขายจริงจังอ่ะเครื่องควรจะต้องมีดูดน้ำ drain น้ำออกได้คือ สามารถดูดจากตัวมันอะจากถังใหญ่ได้ เพราะอย่างเงี้ยถังมันน้อยใช่ไหมครับ ถ้าลูกค้ามาเป็น10เนี่ยเราจะไม่ทันแล้วต้องมาเติมมันก็เสียเวลาต้มอีกรอบหนึ่งแล้วส่วนเวลาเนี่ยแทงน้ำมันน้อย ลูกค้ามาเยอะอีเนี่ยก็จะเต็มเร็ว เราก็จะเสีย workflow ก็คือถอดมันเข้าถอดมันออกเนี่ยมันก็เลยเป็นที่แนะนำว่าเวลาซื้อเครื่องควรจะเลือกแบบถ้ามืออาชีพเลยก็คือดูดน้ำ drain น้ำได้นั่นเอง แต่ไม่ใช่มันทำไม่ได้ มันทำได้แต่ช้าหน่อย ก็ต้องใจเย็นกับมันหน่อย ประมาณเนี้ยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันครับ นี่เขาจะมีตรงนี้ก็ถอดมาเลยนะฮะเอาของออกมาจากในนี้ก่อนเหมือนเดิมเลย อยากจะดูแค่ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวลิงก์คลิปเก่าไว้ให้แล้วลองเทียบกันดูนะฮะ เอาแทงน้ำออกมาก่อนปึ๊บอ่ะปุยซี่ไปล้างรอบหนึ่งแล้วก็ไปเติมน้ำให้พี่เขาหน่อย ตัวนี้จะเป็นตัวกรองฮะ มันมีที่กรองตรงนี้ให้ด้วย เสริมมามีฟิลเตอร์ให้อ่ะล้างจากด้านในข้างนอกไม่ต้องล้าง มีแอบซ่อนอยู่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ มันเป็นตัวนี่ครับ ล้างที่ steam ครับถอดออกมา แล้วก็เอาเนี้ยบ่งมัน ถ้าเวลามันตันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีล้างให้อีกทีหนึ่งมีคลิปของซาลิโมยูก็ล้างแบบนั้นได้ ประมาณนี้ เนี่ยมีซ้ายกับขวาลองดูว่าหัวอันไหนมันเสียบได้นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ก็แนะนำว่าใช้พวกน้ำ RO ก็ไม่มีตะกันเนาะจะได้ไม่ต้องมาพะวงมาก ผสมน้ำผสมแยกออกมาได้ ใส่เหยือกไว้แล้วก็แยกเป็นอเมริกาโน่ได้ครับ ส่วนการสกัดก็แล้วแต่บางคนบอกว่าใส่ผสมน้ำถ้าผสมเป็นแล้วก็ไม่เป็นตะกันอันนี้แล้วแต่เลยกันไปศึกษาดูนะฮะแต่ของครูไม่ผสมครับ ใช้น้ำ RO มา 3 ปีร้านก็ไม่เจ๊งนะครับผม โอ้โหเฮ้ยลองไปดูแล้วกันนะมันอัปเดตต่างกันอย่างไรนะฮะปิดฝาเลยรอๆไปแล้วนี่ครับ นี่ถาดมาให้เอาไว้ตรงนี้เลย เอาไว้วางแก้วนะเสียบปลั๊กเลยแล้วกันนะครับ แปลงปลั๊กให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่แนะนำเป็นหัวแบบนี้เลย เปิดได้เลยนะครับใส่น้ำแล้วเรียบร้อยหรือแล้วก็เดี๋ยวเรารอ standby ต้มดูนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปเปิดปุ่มแบบน้ำหรือ steam อะไรอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นเช็คเราปิดให้หมดก่อน เดี๋ยวเรามา test steam ดูหน่อยเฮ้ยนี่เพิ่งเปิดมามันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แรงสุดของเขาประมาณนี้นะครับ สามารถตั้งได้นะฮะนี่ก็โคตรแรงแล้วสำหรับเครื่องแบบว่า home use ที่เอามาใช้ทำขายแรงครับผม โอเคครูทัส ตั้งน้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิเดียวกับ boiler นะฮะเดี๋ยวเราลองมาตั้งตกกันดูเล็กๆน้อยๆดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนถ้าสมมุติว่าคุณเห็นข้อไหนข้อต่างคุณก็เม้นต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองใช้กาแฟสำรองดูก่อนนะฮะกาแฟอย่างเงี้ยเวลาเราต้องหาเบอร์บดตอนเช้าอ่ะที่มันเหลือทิ้งไว้บางครั้งเราไม่ได้ใช้อ่ะเก็บไว้ฝึกลาเต้อาร์ตหรือฝึกสกัดได้นะครับผมลองมาดูอย่างน้อยก็เอาไว้กดแบบ manual อย่างเงี้ย flare robot อะไรก็ว่าไป ใส่ไปเลยไม่ต้องชั่งนะฮะเป็นการฝึกซ้อมเฉยๆกาแฟจะได้ไม่เปลืองมากโอเคเดี๋ยวตัดมาตอนสกัดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการเซตก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเล่นแบบ manual ไปก่อนเลย กดตรงกลางนะฮะ จนเจอคำนี้ VPS นะฮะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นที่ full นะครับ FU นะแล้วก็กดเลือกไปตัวนี้จะเป็นโหมด manual นะเขาจะให้เลือกก่อนแรกเลยพอคุณปัด paddle ไปอ่ะมันจะกลายเป็นบาร์อะไรผมเลือก P1 ไปเลยถ้าช่วงแรกถ้าหาเบอร์บดถูกมันจะอยู่ที่ประมาณ3บาร์6บาร์ประมาณเนี้ยไม่เกินนะครับโอเคพร้อมแล้วนะครับก็เดี๋ยว paddle กันก่อนนะฮะ ฝัดน้ำก่อนหนึ่งทีตามสไตล์ เช็ดก่อนฟลุ๊บฟลุ๊บ ใส่ด้ามชงไปเลยนะครับผม มาดูช็อตกัน เรามาดูครับวิธีการเล่นนะฮะเราปรับ paddle ไปปุ๊บ ดูที่วิตรงนี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ใช้ตาชั่งด้วยก็ดี10 วิแรกซื้อประมาณกี่บาร์ดูซิ ยาวๆไป เนี่ยถ้ามันอั้นไปอ่ะบาร์มันจะเกินนั้นไอเนี้ยกาแฟผมใส่แบบว่ามั่วๆถ้าบาร์ถูกมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน6 บาร์นะครับครั้งนี้ก็เล่นได้เลยครับ เนี่ย P4 โหเลยปกติแล้วถ้า P6 จะอยู่ประมาณ9บาร์ไม่เกิน10บาร์ มันได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย14บาร์ถ้ามันเกินอ่ะเห็นไหม gear pump มันไม่ได้ใหญ่โตมากมันคือจริงๆมันคือเครื่อง home use อะที่มันพอทำขายได้เพราะฉะนั้นก็เบาแรงกับน้องหน่อยแต่มันกดกี่ step ก็ได้ว่าง่ายจนเราพอใจครับ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดเลยครับผมปั๊บเข้าให้ ก็เท่ากับอย่างเงี้ยโชว์ได้ว่ากาแฟเราใส่เยอะเกินไป ถ้าอยู่ที่ประมาณ P1 ก็ลองเดี๋ยวเราใช้บ่อยๆก็จะรู้ว่า P1 จะอยู่ประมาณเบอร์ไหนที่มันอร่อยแล้วอาจจะอยู่ประมาณ3บาร์หรือไม่เกิน6บาร์ใช้ได้และ P6 หรือ P5 ของครัวมันจะอยู่ประมาณ9บาร์ถ้าเกินกว่านี้แสดงว่ากาแฟเบอร์บดผิดแล้ว อันนี้คือโหมด manual แล้วก็คราวนี้เรามาดูโหมด semi auto ครับคือการตั้งแรงบาร์ไว้ก่อนและเรา save ไว้ได้ให้กด auto เพื่อไม่บาริสต้าเราที่แบบไม่อยากให้เขายุ่งเรื่องโปรไฟล์กดปุ่มเดียวทำแบบนี้ครับล้างช็อตตรงนี้ได้เลยนะฮะต่อเนื่อง เงียบ ดูกันครับมาดูคุกกี้กันครับ คุกกี้เสี่ยงทายครับผมนี่แล้วก็เคาะทิ้งได้เลย บาสเกตที่แถมให้จะเป็นบาสเกตประมาณ 18 กรัมธรรมดานะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าก็ซื้อตัวนี้ไปครับ IMS ผมชอบที่สุดเลย ชอบที่สุดก็เลยเอามาขายเยอะไง จัดไปเราเซตไปที่ semi auto เนาะ semi auto ก็เป็นตัวนี้ บาร์ช่วงแรก stage 1เหมือนเดิมเลยครูชอบใช้ต่ำๆหน่อย ประมาณ ช่วง P1 นะฮะแล้วก็เลือก stage 2เดี๋ยวครูเอาเป็น ช่วง P6 นี่อยู่ก็อยู่ประมาณ 9 บาร์ได้นะฮะ แล้วก็ stage 3 stage 3เอาย่อลงมาหน่อย เอา 4 ก็ได้ แล้ว stage สุดท้าย Style Slayer Shot นี่ P1 ครับผม จบอ่ะเดี๋ยวจะลองมาดูกันครับเราเซตช่วงบาร์ไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาเล่นยืดเวลาตามมือเราเองนั่นเองนะฮะ แต่เราคราวนี้เราจะสามารถ save ได้อีก 2 ฝั่งนี้ครับอ่ะมาดูครับผม ยังมี 2 ปุ่มนี้ก็คือ save ตกถ้าตามรูปนะ1ช็อตกับ double shot แต่ไม่เป็นไรเรา save เป็นเรียกว่า2โปรไฟล์ดีกว่าเพื่อเราทำกาแฟนมอันนึง แล้วก็กาแฟอเมริกาโน่อันนึงนะจัดไป เหมือนเดิมครับเพิ่มน้ำก่อน คืออีกอย่างหนึ่งลืมบอกไป semi auto save ตรงนี้ได้ และมาเล่น manual แบบเซตเมื่อกี้ได้ด้วย ดู เมื่อกี้ full ก็คือเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมแต่เนี่ยเซต4ช่วงได้แบบไม่ save ได้ด้วย ถ้าเราปรับตรงนี้ งงไหม ถ้า manual อิสระเลยอ่ะต้องไปปรับ full ก่อน แต่ไอเนี้ยเป็น manual แบบ semi auto ว่าสั้นก็คือล็อกไว้ก่อนแล้วเราเล่น แต่กดได้แต่ขึ้นนะ คือเผื่อยืดเวลาเบอร์บทผิด เนี่ยแต่ก่อนแบบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางครั้งเล่นเพื่อความสนุกให้อร่อยมันแตกต่างมาไม่ใช่ บางครั้งอ่ะช่วงแรกเลยอ่ะเราเล่นเพื่อแก้เบอร์บทให้เป็นก่อนนะฮะ มันเรียนอ่ะจบเลยเอา ซื้อเครื่องได้เป็นหมื่นเป็นแสน เสียค่าเรียนไปกี่พันนะ จัดไป โอเคครับอ่ะเรามาดูการ save ครับ ก็มันมี 2 ปุ่มนะ เดี๋ยวเรา save ปุ่มแรกก่อนนั้นปุ่ม 2 คุณก็ save ตามได้แล้วล่ะมันก็กดเหมือนกันนะ กดค้างครับผม เมา มาแล้วครับ เริ่มครับstage แรกผมจะเอาสักประมาณ10 วิก็ได้ Pre-fusion อยู่ประมาณเท่าไหร่ ดีดเข้าไปแล้ว 10โอเคไปแล้วฮะโห ถ้ายิ่งอย่างเงี้ยเบอร์บทอันมาก แต่จะเล่นให้ดูก่อนดูว่าดูเลยไหลไปหางหนูเลยเนาะกาแฟก็ใส่น้อยก็หน่อยเพราะวันนี้เป็นกาแฟทดลอง stage ต่อไป stage 3ครับผม มันก็จะเบาลงมาเห็นไหมตัว P1 P2 P3 อ่ะมันไม่ได้บอกเป็นบาร์เพราะว่ามันอิงตามการอั้นของกาแฟ เราก็ต้องไปเซตให้ได้ ช่วงแรกแนะนำนักเรียนให้เนี่ยเพจสุดท้ายครับก็ down ลงมาแทนที่มันจะเป็น3บาร์ที่ผมต้องการใช่ไหมนี่อยู่7บาร์อยู่เด็กแสดงว่าอั้นเกินไปนี่แหละคือความหมายนะฮะ ก็กดบวกสุดก็จะจบแล้ว ช็อตต่อไปทำคุณก็เกี่ยวกดแค่ปุ่มเดียว แต่ขอให้หาเบอร์บดให้ถูกต้องก่อนเซตให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาเซตตัวนี้ นั่นแหละครับ มันจะยุ่งยากวุ่นวายหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง pressure profile ถ้าทำไม่เป็นเรื่อง pressure profile แนะนำเล่นแค่2 stage พอ สมมติว่าคุณลงมากดตรงนี้ ผมแนะนำสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ ก็เซตตัว semi ให้มันเป็นง่ายๆ เหมือนเครื่องทั่วไปเลย เครื่องทั่วไปที่มันสามารถตั้งตกได้เนาะ เลือก semi โอเค stage แรกผมแนะนำเป็น 1 stage 2ผมแนะนำ6 stage 3 6 stage 4 6ก็คือเรียกว่าเล่นแค่2 step เท่านั้นพอแล้ว เพื่อที่จะได้ไปหาเบอร์บดให้ได้ก่อน เดี๋ยวพอหลังจากนั้นพอได้เบอร์บดปุ๊บเสร็จค่อยมาสนตรงนี้มา save ทีหลังก็ยังได้ ไม่นั้นคุณจะแบบมั่วซั่วเป็นงูกินหางไปหมดเลยอะเล่นเยอะแต่ยังเล่นไม่ถูกเบอร์บด ก็ยากแล้ว อันนี้ trick บอกให้อย่างหนึ่ง pressure แต่ละ pressure ต้องหาเบอร์บดให้มันเฉพาะด้วยครับ ไม่ใช่หาจากเบอร์บดเดียวแล้วเล่นมั่วซั่วไม่ได้ บาง pressure เล่นได้แทนกันได้ แต่หลายๆ pressure ที่แบบเราอยากจะยืดเวลาหรืออะไรอะ ต้องหาเบอร์บดเฉพาะให้มันด้วยเนี่ยเห็นไหมเล่นเครื่องมาเล่นได้ แต่ถ้าเล่นไม่เป็นไม่มีประโยชน์เลย จัดไปครับผมประมาณนี้ครับผม แล้วก็กลับไปดูคลิปเก่าครูด้วยจะได้ ลึกซึ้งมากกว่านี้ และอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับ และก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแดดแซ่